ชมเกมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ดอลฟินลีกสามโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เจ้าบ้านครับพยัคฆ์ร้ายลำน้ำมูล
สำหรับกัปตันทีมทั้งสองทีมนะครับทีมเจ้าบ้านก็คือหมายเลขห้า
พยัคฆ์ร้ายลำน้ำมูลอุบลคุณพัฒน์เอฟซีครับประกอบไปเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรครับและก็พงษ์ชนะกองกิริตและก็ทักษนัยขามจุ ให้สัญญาณเริ่มครับ เป็นทางฝั่งของอุบลคุณพัฒน์เอฟซีครับทีมเจ้าถิ่นครับในชุดเสื้อสีชมพูเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ บุกจากฝั่งขวาไปซ้ายมือ ท่านผู้ชมครับลูกนี้ แล้วก็เป็นอิสรภาพแสนเทพยิงลูกนี้ครับด้วยซ้ายครับบอลก็ เนี่ยดูกันอีกครั้งหนึ่งการวางเท้า ผิดเหลี่ยมไปเยอะครับทางด้านของอิสรภาพแสนทางฝั่งของ ทวีศักดิ์จันลี จักรพันธ์พรใสเอาครับปุญญาโชติลูกนี้อุ้ย ยาโชตินามจัดตลาดครับเนี่ยลูกนี้ครับจักรพันธ์พรใสให้กับปุญญาโชติครับ เน้นๆด้วยขวาครับลูกนี้ครับบอลเหินข้ามคานออกไปเยอะ อิสรภาพ ให้กับพงษ์ชนะ หญิงด้วยขวาลูกนี้ครับแล้วก็ เหินข้ามคานออกไปนิดเดียว วางเท้าก็ถือว่าใช้ได้ครับ เช็คระยะแล้วก็ อานนท์บริสุทธิ์นะครับก็เป่าด้วยจบเกมการแข่งขันครับ สี่สิบห้า นาทีในครึ่งเวลาแรกครับฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ดอลฟินลีกสามครับนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาลครับที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีดูถูกไม่ดูเถื่อนครับชมฟรีครับที่ เอส เพลนครับเอาครับเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มครับผู้ตัดสินครับให้สัญญาณเริ่มครับเป็นทางฝั่งของ ขอนแก่น เอฟ ซี ครับ ทีมผู้มาเยือนครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับในครึ่งเวลาหลังครับบุกจากฝั่งขวาไปซ้ายมือของท่านผู้ชม จะได้เปิดให้ เจ้าถิ่นได้ลุ้นครับลูกนี้ พงชนะกองกฤษให้สัญญาณเพื่อน ในกรอบเขตโทษก็มีทั้งในส่วนของ ชินมินและก็โชฮานุกด้วยครับและก็ลูกนี้ครับและ อุ้ยไม่ได้ครับอุบลคุณวัฒน์เอฟซีกับอิสรภาพแสนเทพอิสรภาพเข้าขวาลูกนี้ยิงไกลแล้วก็หุย น้ำหนักนั้น เนี่ยดูกันอีกครั้งหนึ่ง เข้าขวาเท้าไม่ถนัดครับ อิสรภาพแสนเทพครับแต่ก็จบด้วยการยิงครับได้ลุ้นครับลูก ลูกนี้จบด้วยการยิงครับ อุบลคุณพัฒน์ ตั้งเกมกันใหม่ครับอยู่ที่อ้าวลูกนี้ พลาดจากรักพันธ์พรใสยิงลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากการผิดพลาดครับของ ยกใหญ่เนี่ยครับ ณัฐพงษ์ดีด้วยชาติครับพลาดแล้วก็จังหวะนี้ครับ ปภวินดีบ้งนะครับพยายามจะออกมาตัดเกมครับแต่ว่าช้าเกินไปครับ โดนเจ้าบอลจักรพันธ์พรใสครับที่ถึงบอลก่อนแล้วก็ส่ง บอลเข้าสู่ก้นตะข่ายครับถือว่าเป็นการยิงสวยๆครับลูกนี้ครับให้กับขอนแก่น เอฟ ซี ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ทีมเยือนฮะ เอาครับเวลาก็ยังเหลือลูกตั้งเตะของพงษ์ชนะกองกฤษ พงษ์ชนะเปิดเข้าในลูกนี้และก็ได้ชิงมงอุ้ยบอลนั้นเบาเกินไปครับ กัน ปิรัชซันโตสจูเนียร์ ตวัดบอลไปให้กับจักรพันธ์พรใส จักรพันธ์พรใสยิงมาลูกนี้ครับหูยไม่โดนนี้ครับมีปิรัชซันโตสจูเนียร์ครับอยู่ตรงกลางครับแต่ว่าบอลไม่โดนใครฮะ เนี่ยครับถ้าโดนอุบลโครสเอฟซีก็ มีโอกาสครับบอลจากวันพรใสครับจักรพันธ์ไหลมาที่ด้านในครับ อยู่ที่ปุญญาโชติยิงลูกนี้ครับหูยบอลเร็วแรงครับออกข้างไป จักรพันธ์พรใสจักรพันธ์ ตัดเข้าในปุญญาโชติน้ำจัตรัสปุญญาโชติได้ยิงไกลด้วยขวาครับลูกนี้ครับบอลก็เหินข้ามคานออกไปเยอะ ก็ไม่แม่นฮะ รัฐภูมิภูผารสครับ ให้กับอภิวัตมิตรรัก เอาครับอภิวัตลูกนี้ครับ อืม อิสรภาพแสนเทพฮะ เอาตัดฟาวล์แล้วก็เป็นแดงโดยตรงครับ คำตัดสินของผู้ตัดสินครับเนี่ยครับลูกนี้ครับ หลุดไปแล้วครับ ตัวสุดท้ายครับของ ชานนท์ดวงศรีครับ โชฮานุกด้วยฮะ จักรพันธ์พรใสปั่นด้วยขวาลูกนี้ครับแล้วก็รับไว้ได้สบายครับ ทางฝั่งของจังหวะนี้ครับทักษนัยผามจุงกุง ทักษนัยยิงลูกนี้ครับบอลก็ อ่าลูกนี้ครับผามจุงกุงครับเนี่ยลูกนี้ครับ ชานนท์ดวงศรีครับ นิ่งๆครับ เปิดเข้าไปลูกนี้ให้กับ บอลตกลงมาและก็สุดท้ายครับ มีโอกาสยิงครับสับด้วยซ้ายครับ เนี่ยครับ เปิดเน้นๆเนียนๆครับเลยมาสุดท้ายครับก็อยู่ที่อภิวัตมิตรรักครับลูกนี้ครับ โอ้ยโดนทางฝั่งได้ในนัดนี้ครับสำคัญทีเดียวครับจักรพันธ์พรใสครับเปิดตัดเข้ามา และผู้ตัดสินครับ อานนท์บริสุทธิ์ครับก็เป่าวิจบเกมการแข่งขันสี่ครับจะได้กลับไปเล่นในบ้านของตัวเองครับรับอุดรบ้านจันทร์